เช้าบีบน้ำตา เที่ยงฉีกยิ้ม รู้สึกไหมคะ ว่ามันเป็นรอยยิ้มที่จอมปลอมพอๆกับน้ำตาตอนเช้านั่นแหละ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าไบโพล่าได้ไหม เพราะตอนเช้ายังทำท่าร้องห่มร้องไห้ พอเที่ยงออกมาขึ้นศาลไปแล้วเนี่ยออกมาฉีกยิ้มท่านี้ก็แปลกดี นี่เป็นภาพแรกหลังจากศาลช่วงเช้านะคะ ซึ่งภาพฉีกยิ้มแบบนี้ทำให้ยูทูบเบอร์ของฝ่ายจำเลยพากันเฮลั่นต่างก็พากันพาดหัวว่าป้ายิ้มสบายมีข่าวดีแน่นอนต้องเป็นข่าวดี สำหรับพวกเขา ตีความแบบนี้ไม่แปลกหรอกค่ะเพราะเขาเป็นฝ่ายจำเลย แต่ดิฉันเป็นฝ่ายกลางๆและค่อนข้างจะ ไม่ค่อยชอบขี้หน้าจำเลยเท่าไหร่เพราะมันทวงแจ่วบองกู <laughs> ดิฉันจะตีความอ่านภาษากายของจำเลยที่สองแบบนี้ว่าการฉีกยิ้มแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเช้านี้ พยานที่ขึ้นเบิกความเป็นลูกชายสองคนของเขา นั่นจะแปลว่าลูกชายสองคนของเขาทำสำเร็จ ทำคั่วไข่ไม่ได้สำเร็จ ก็คือ ไม่รู้ ไม่เห็นไม่ทราบไม่แน่ใจจำไม่ได้ นั่นแปลว่าลูกของเขาสองคน ตอบเป็นซีรีส์เบ็ดเสร็จแบบนี้ แล้วทำได้สำเร็จแม่ถึงได้ฉีกยิ้มดีใจ ไม่มีใคร ชี้ตัวอะไร รอดไปอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าพยานเด็กที่ขึ้น ให้ปากคำเมื่อเช้า เป็น น้องแพรดำ ออกชื่อกันไปเลยดีกว่าเพราะว่าก็มีหลายคนรู้แล้วล่ะ ถ้าเป็นน้องแพรดำหนึ่งในแก๊ง ต้นจำปาที่ออกไปเดินตามหาน้องชมพู่กับพี่สดิ้งเนี่ยนะคะ มันจะแปลได้ว่า เขาตีความอย่างที่ดิฉันได้เคยบอกไว้ ว่าเขามองว่าการที่แพรดำ เพียงแต่ให้ปากคำ ไปตามลักษณะของการเป็นพยานคู่กับพี่สดิ้ง ไม่ได้ทำอะไรให้เขาเสียหาย แต่กลับเป็นการยืนยันว่า action ของเด็กที่หายไปแล้ว เกิดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะกลับมาถึงบ้าน เกิดขึ้นก่อนที่พวกเขาจะมาอยู่ในจุดที่สามารถก่อเหตุได้ พวกนี้เลยเข้าใจว่า พยานปากนี้ทำให้เขาได้ประโยชน์ถึงได้มาทำท่าฉีกยิ้ม แต่อันนี้ก็ต้องไปต้องมารอดูนะคะว่าตอนเย็นทนายของเขาจะมาสรุปยังไงหรือฉันจะได้ข้อมูลที่ชัดเจนว่าตกลงใครขึ้นตอนไหนอะไรยังไง ก็จะมาเรียนให้ทราบอีกทีหนึ่ง ตอนนี้อ่านได้แค่ภาษากายของจำเลยที่สอง ฉีกยิ้มมีสองแบบ ลูกชาย ตอบว่าไม่ ได้สำเร็จทุกอย่าง หรือ หรือเข้าใจว่าแพรดำให้การเป็นประโยชน์กับฝ่ายตัวเอง เลยฉีกยิ้มกว้าง แต่จะเป็นข่าวดี จริงไหมตามที่พวกยูทูบเบอร์เอาไปเสนอกันต่อๆเราคงต้องรอดูค่ะเพราะบอกตรงๆนะ การขึ้นศาลออกจากศาลเนี่ยบางทีมันก็เป็นการเล่นละครเล่นเกม ถ้าสมมุติว่าคุณลงจากศาลมาแล้วคุณร้องห่มร้องไห้เนี่ยก็เท่ากับว่าคุณบอกหมดเลยว่าคุณกำลังจะแพ้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามที ทุกคนก็ต้องพยายามปั้นสีหน้าทั้งนั้นแหละค่ะ เพื่อให้กำลังใจตัวเอง เอาไว้ได้ข้อมูลมากขึ้นแล้วดิฉันจะมานำเสนอให้ทราบต่อไปนะคะ แถมอีกนิดนึงละกันอาจจะเป็นไปได้ที่ฉีกยิ้มเพราะงวดนี้หัวหน้าทีมไม่ได้มาด้วย <laughs> ไม่ได้มาให้เกะกะ ดิฉันไม่แน่ใจนะว่ามาหรือไม่มา แต่ดูเหมือนจะเป็นปกติของหัวหน้าทีมนี้ที่ไม่เคยมาที่มุกดาหารเนี่ย พร้อมกับลูกทีมเลยเขาจะแยกมาต่างหากทุกครั้งที่มีการไปรับที่สนามบินเราจะไม่เห็นตัวหัวหน้าทีมงวดนี้ก็เหมือนกันงวดที่แล้วก็ มาแยกต่างหากแต่วันนี้ ภาพที่ยูทูบเบอร์ของพวกเขาซูมเข้าไปในศาล เราเห็นว่าทีมทนายที่ยืนกันอยู่เนี่ย ไม่เห็นหัวหน้าทีมค่ะแล้วก็ไม่มีรถของหัวหน้าทีมตามมาปกติหัวหน้าทีมก็จะขับรถป้ายแดงของเขามาเองอันนี้ไม่มีตามมามีรถตู้กับรถของช่อง Mayday Story แค่สองคันเท่านั้นที่ขับตามกันไปดิฉันก็เลยมองว่าเอ๊ะหรืองวดนี้หัวหน้าทีมจะไม่ได้มาด้วย จำเลยที่สองก็เลยฉีกยิ้มเพราะหัวหน้าทีมเนี่ยเป็นทนายของจำเลยที่สอง อาจจะฉีกยิ้มตรงที่ว่าเอองวดนี้ค่าใช้จ่ายลดลงเนาะ <laughs> ถูกลงหน่อย <laughs> เพราะ เพราะบางทีบางคนที่มาแล้วไม่ได้ทำงาน แค่ออกมาแถลงก็ไม่ต้องมาก็ได้ค่ะ <laughs> ให้คนที่เขาทำงานจริงๆแถลงไปดีกว่าเพราะจะแถลงเข้าท่าเข้าทางกว่ากันเยอะ ไม่รู้ว่าถ้าจำเลย ได้มาดูคลิปนี้ยังจะฉีกยิ้มอย่างนี้อีกไหมอาจจะหาโอกาสทวงแจ่วบองกูอีกก็ได้